สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุง ให้มะนาวของเรา โตไวแข็งแรง เร่งดอกเร่งผลนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืม กด Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือน คลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ คุณผู้ชมที่ปลูก มะนาวแล้วไม่ติดดอกออกผลใบหยิกใบงอ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ขั้นตอนแรกนะครับ คุณผู้ชมครับ เราจะให้ปุ๋ยทางดิน เพราะว่าถ้าเราปลูกมะนาว ไปนานๆแล้ว ดินอาจจะเสื่อมสภาพ เราก็ควรจะให้ปุ๋ยเขาเช่น ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลวัว ปุ๋ยมูลไก่หรือว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้นะครับ นี่ครับจะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกใหญ่ แบบนี้เลยครับ ก่อนอื่นให้เราตัดกิ่งตัดก้านแบบนี้กันนะครับ ของมะนาว ตกแต่งกิ่งให้เรียบร้อยเสร็จ แล้วเราจะมาให้ปุ๋ยทางดิน นั่นก็คือปุ๋ยมูลวัวหรือว่าปุ๋ยมูลไก่ หรือว่าปุ๋ยมูลไส้เดือน ถ้าคุณผู้ชมมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยครับ นี่พ่อเพลินจะใช้ปุ๋ยมูลไก่นะครับ มูลขี้ไก่หรือว่ามูลไก่นั่นเองครับ นี่ครับ1ถ้วยครับ หรือว่า1กำมือ2กำมือก็ได้นะครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากครับคุณผู้ชมครับ ไปนะครับ เราไปให้ปุ๋ย มะนาวของเรา ให้มะนาวของเราลูกดกโตไวออกดอกออกผลดกเต็มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับดินครับ ให้เราพรวนดิน แบบนี้เลยครับพรวนดินขึ้น แบบนี้ ก่อนที่เราจะใส่ ปุ๋ยมูลไก่ หรือว่ามูลไส้เดือน มูลวัวลงไปนะครับ ให้เราพรวนดินรอบๆโคนต้นมะนาว ก่อนนะครับ เสร็จแล้วใส่ปุ๋ยมูลไก่ลงไปครับโรยรอบๆโคนต้นมะนาว แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเป็นวิธีง่ายนะครับของใช้ที่เรามีอยู่ก็สามารถนำมาบำรุงปุ๋ย ให้ต้นมะนาวของเราโตไวแข็งแรงลูกดกได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลบดินอีกทีหนึ่งนี่นะครับทำตามวิธีนี้ได้เลย คุณผู้ชมจะมี มะนาวกินทั้งปี ออกดอกทั้งปี ออกลูกทั้งปีแน่นอนครับทำวิธีนี้ง่ายที่สุดเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องพึ่งสารเคมี เรามีมูลวัวมูลไก่ก็สามารถใส่ได้หมดครับ หรือว่ามูลไส้เดือน วิธีนี้เป็นวิธีประหยัดเวลา ทำทุกๆ 15 วันหรือ 1 เดือนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าปุ๋ยมูลไก่จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แคลเซียม ซึ่งทำให้ไม้ผลติดดอกออกผลดีมากนะครับ ใครปลูกมะนาวไม่ติดผล ลองทำวิธีนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วมันจะดูดซึมปุ๋ยมูลไก่เข้าไปสู่รากสู่ลำต้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับทำให้มะนาวของเราออกลูกออกผล ลูกใหญ่ๆ ดกแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราจะมาลดน้ำตามอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับให้เราลดน้ำตามเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ปุ๋ยซึมไปถึงด้านล่างของต้นมะนาว แล้วทำให้รากมะนาวดูดซึมเอาปุ๋ยมูลไก่ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แคลเซียมเข้าไปสู่ลำต้น แล้วก็นำไปบำรุงกิ่งก้านใบของมะนาวนั่นเองครับ แล้วอีกอย่างก็คือทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ แบบนี้เลยครับ เก็บกินทั้งปี เก็บกินได้ตลอดครับคุณผู้ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือดกมากๆเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการบำรุงให้มะนาวแข็งแรงโตไว เร่งดอก เร่งผล เร่งการเจริญเติบโตของมะนาวในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ